นั่นไง ผมว่าแล้วว่าน้ำหน้าอย่างคุณเนี่ยเป็นพวกที่ไม่ชอบทำตามกฎระเบียบสักเท่าไหร่
แต่ ฉันไม่ได้พกอะไรติดตัวมาจริงๆนะคะ
แล้วทำไมไอ้เครื่องสแกนเนี้ยเนี่ยมันตรวจจับได้ว่า คุณเอาของเข้ามาในสถานที่ฝึกล้วงมันออกมา
แต่มันไม่มีอะไรจริงๆนะคะท่านแล้วฉันก็ไม่เคยคิดที่จะเอาอะไรเข้ามาด้วยค่ะ
ผมสั่งให้คุณล้วงมันออกมาเดี๋ยวนี้เร็ว ทีนี้เนี่ยมีอะไรกล้าเถียงอีกไหม
คือ มันมันไม่ใช่ของฉันนะคะ ฉันสาบานได้เลยว่าฉันไม่มีนาฬิกาเรือนนี้แล้วฉันก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนด้วย
เนี่ย หลักฐานชัดขนาดนี้เนี่ยยังกล้าเถียงอีกเลย ตามผมไปที่ห้อง
โอ้ย
คุณฝ่าฝืนกฎยังไม่พอแล้วคุณเนี่ยก็ยังแอบเอาของมีค่าเข้ามาอีกด้วย คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณจะต้องโดนลงโทษ
แต่ท่านคะฉันไม่ได้เอาอะไรเข้ามาเลยจริงๆนะคะแล้วนาฬิกาเรือนนั้นอ่ะฉันก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนด้วยอ่ะ
นี่คุณยังไม่ยอมรับอีกเหรอ ในเมื่อผมพูดดีๆแล้วคุณยังไม่เข้าใจเนี่ย เอาเป็นว่าผมขอไล่คุณออกข้อหาที่คุณไม่ยอมรับผิดแล้วก็ต่อล้อต่อเถียงกับผม
เออท่านคะฉัน ฉันขอโทษนะคะคือ ฉันยอมให้ท่านลงโทษก็ได้ค่ะแต่ท่านอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันทำให้ผมเนี่ยโมโห รู้ตัวมั้งไหม คุณมันไม่มีคุณสมบัติของการเป็นทหาร เก็บข้าวของแล้วก็ออกไปซะไป
ท่านคะฉันขอร้องนะคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันยอมแล้วฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันฝันว่าฉันอยากเป็นทหารมาโดยตลอด อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ก็ได้ ผมไม่ไล่คุณออกก็ได้ แต่คุณอย่าลืมนะว่าคุณเนี่ยต้องถูกทำโทษนะ
ค่ะท่านท่านจะให้ฉันอดข้าวหรือว่าฝึกทั้งวันเนี่ยฉันยอมหมดเลยค่ะ
เปล่า สิ่งที่ผมจะให้ทำเนี่ย มัน ง่ายกว่านั้นเยอะ
อืมแปลว่าอะไรอะคะ ท่านจะให้ฉันทำอะไรเหรอคะ
บทลงโทษของคุณเนี่ยก็คือการทำให้ผมพอใจไงนะครับ
ท่านคะ ฉันไม่เข้าใจอะเฮ้ย ท่าน ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อย อย่าทำแบบนี้นะ ฉันบอกว่าให้ปล่อยไง ปล่อย ปล่อย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 ไอ้บ้า กล้าทำอย่างนี้หัวหน้าได้ไงวะ บ้า คอยดูนะฉันจะเล่นงานแกให้หนักเลย พร้อมเพรียงกันหน่อยพร้อมเพรียงกันหน่อย ทำได้แค่นี้เหรอ เร็วๆ ชักช้าจริงเลย เดี๋ยวสั่งซ่อมให้หมดเลย
โอ๊ย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่ พวกคุณทำได้แค่นี้เองเหรอ เอาใหม่ผมสั่งซ่อมสามสิบครั้งปฏิบัติ
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
บ่นเหรอ บ่นเหรอห้าสิบครั้งปฏิบัติ
โอ๊ย ไปเร็ว
โอ๊ย โอ๊ยบิวฉันไม่ไหวแล้วอ่ะเมื่อวานฉันเพิ่งไข้ขึ้นยังไม่หายเลย
ฮะ ถ้างั้นพักก่อนไหมอ่ะ เดี๋ยวฉันคุยกับท่านให้
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวก็โดนทำโทษกันอีก
นี่ ฝึกซ้อมกันแค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้ เอาเป็นว่าทุกคนหยุดและเธอคนนี้ลุกขึ้นมา ลุก
เฮ้ย ท่านคะ คือว่าฝันเขาป่วยอยู่อะค่ะ ถ้าให้เขาฝึกหนักๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ตายกันพอดีอะ
เอาเป็นว่าคุณไม่ต้องมายุ่งดีกว่า ผมไม่ได้สั่งให้คุณเสนอหน้ามาช่วยเพื่อน เข้าใจไหม
แต่แต่ท่านคะ ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆฉันไม่สบายอยู่นะคะ
นี่ยังกล้ามาเถียงกันอีกเหรอฮะ งั้นเอาเป็นว่าคุณตามผมมาที่ห้อง ผมจะสอนให้คุณรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง ไป ไป
อย่าค่ะท่านอย่าอย่าทำฉันเลยค่ะ
เฉยๆสิ
ท่านคะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคะ อย่าทำอะไรฝันนะคะ
อย่านะคะท่านขอร้องค่ะอย่าทำเลยนะคะ
ท่านคะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคะ ฉันบอกว่าให้เปิดไง
อะไรวะ เนี่ย แกมายุ่งในเรื่องของคนอื่นวะฮะเรื่องมากนักนะอยากโดนดีไง
ถ้าท่านยังแตะตัวฉันอีกแม้แต่ครั้งเดียวนะฉันจะร้องให้คนเขาได้ยินไปทั้งตึกเลย ว่าทหารยศนายพลอย่างท่านเนี่ย ล่วงละเมิดทหารผู้หญิงแบบเนี้ย
เนี่ยมันตัวดี แกจำไว้เลยนะว่าสักวันเนี่ย ฉันจะจัดการแกเอง ไม่ไง ขัดขวางจริง ทหารทุกคนวางปากกาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ออกมายืนหน้าฉันเรียงแถวหน้ากระดานเร็ว ผมรู้มาว่ามีคนแอบเอาของมีค่าพกติดตัวเข้ามาด้วย เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะขอค้นตัวพวกคุณอีกรอบ แต่ถ้าผมเจอเนี่ย ผมไม่ปล่อยไว้แน่ หันซ้าย <laughs> ผมว่าแล้วว่าต้องมีคนเนี่ยไม่ฟังคำสั่งผม หยิบมันออกมา
ไม่นะคะ รอบนี้ฉันไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลยนะ
ผมบอกให้หยิบมันออกมา
นี่ไม่ใช่ของฉันนะคะ
ถ้ามันไม่ใช่ของคุณเนี่ย และไอ้นี่มันคืออะไร เอาเป็นว่า คุณมากับผมเดี๋ยวนี้เลย ไป ไป ไม่ใช่ ฮัลโหลครับผู้บังคับบัญชา มีอะไรเหรอครับ อะไรนะครับ เรื่องด่วนเลยนะครับ อ๋อได้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้เลยครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวคุณเนี่ยรออยู่ในห้องแล้วกันนะ อย่าซนล่ะ เดี๋ยวผมมา สวัสดีครับท่านมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ไหนเบ แกลองบอกใช่ไหมสิว่าถ้าทหารทำผิดเนี่ย จะต้องโดนอะไรบ้าง
ทำโทษครับ
แล้วถ้าความผิดนั้นร้ายแรงล่ะ
ก็อาจจะโดนถอดยศ หรือไม่ก็ไล่ออกครับแต่ถ้าร้ายแรงจริงอาจจะต้องเข้าคุกครับ
แล้วสิ่งที่แกทำเนี่ย แกคิดว่าฉันควรทำยังไงกับแกดีวะ
เออ ผมผมทำอะไรผิดเหรอครับ
นี่แกกล้าโกหกเจ้านายแกเหรอวะ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วไอ้เบ ว่าแกไปทำอะไรกับใครเขาไว้บ้างเนี่ย แล้วคนที่แกล่วงละเมิดทางเพศไป แกรู้ไหมเป็นใคร น้องสาวฉัน
ว่าไงนะครับ น้องสาวของท่านเหรอครับผมผมขอโทษจริงครับผมไม่รู้จริงครับ
และต่อให้ไม่ใช่น้องสาวฉันเนี่ย แกก็ไม่ควรทำแบบนี้กับใครอยู่ดี
ไม่ใช่แค่ล่วงละเมิดทางเพศอย่างเดียวนะคะ ยังยัดเยียดความผิดให้กับคนอื่นอีกด้วยค่ะ
นี่เธอกล้าทำแบบนี้ได้ไงอ่ะฮะ เธอเป็นคนฟ้องผู้บังคับบัญชาเหรอทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมเหรอคะ ท่านอย่าคิดนะคะว่าท่านมียศที่ใหญ่โตแล้วจะทำอะไรใครก็ได้ โชคดีนะคะที่ฉันมีพี่ชายเป็นผู้บังคับบัญชา ก็เลยได้ส่งตัวท่านเข้าคุกเร็ว
ว่าไงน้องสาวพี่ ไม่กลับไปเยี่ยมป้ามาบ้างเลยนะรู้ไหมเนี่ยเขาเป็นห่วงนะ
ฝึกโหดขนาดเนี้ยจะเอาเวลาที่ไหนกลับบ้านนะพี่
แล้วมาหาพี่เนี่ย มีอะไรหรือเปล่าร้อยวันพันปีไม่เคยจะโผล่มาเลยนะ
เออพี่ตั้มพี่รู้จักนายทหารที่ชื่อเบใช่ไหม
เบเหรอ อ๋อไอเบ มันทำงานดีนะ แต่ชอบมีคนมาบ่นว่ามันฝึกโหดอะทำไมอะมันรังแกเหรอ
ยิ่งกว่ารังแกอีกพี่เขาจะลงโทษฉันด้วยการให้ฉันเนี่ยไปเป็นเมียเขา
ฮะ อะไรนะ ไอเบเนี่ยนะ ไอเบนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆไม่เป็นไรบิว เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง
ผมขอโทษจริงๆครับผู้บังคับบัญชาให้โอกาสผมหน่อยนะครับผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับ
มันไม่ทันแล้วแหละเบ ทหารอย่างฉันเนี่ยไม่ให้โอกาสใครบ่อยๆ ฉันขอไล่แกออกจากการเป็นทหาร แล้วฉันก็เตรียมตัวส่งแกเข้าคุกแล้วด้วย ทหารเนี่ยควรจะเป็นอาชีพที่มีศีลธรรม แล้วยิ่งทหารยศสูงเนี่ย ควรจะรู้จักเคารพแล้วก็ให้เกียรติเพศหญิงแล้วก็ทหารที่ยศต่ำกว่า แต่แกเนี่ย ได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วเว้ย ว่าแกมาทำไม่ได้ งั้นต่อจากนี้ไปนะ แกก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกให้มีความสุขนะ
เออแล้วแกเตรียมชุดหรือยังอะ เออนั่นแหละ เออฉันรู้แล้วนะแกรับรองเลยนะเสาร์เนี่ยฉันต้องเลิศที่สุด ทำไม แกไม่เชื่อฉันเหรอ แป๊บหนึ่งนะขอกินน้ำก่อน อืมมาต่อเลย เออนี่แกเดี๋ยวฉันให้แกดูชุดนะ ชุดแกเนี่ยเทียบไม่ติดกับชุดฉันแน่นอนรับรองเลยแก โอ้ยนี่อย่ามาเออแป๊บหนึ่ง เออแป๊บเดียวแก <laughs>
ป่าไปไหนวะเนี่ย โอ้ย
อืมใช่แก
โอ้ย
ทีนี้เนี่ยแกเชื่อฉันได้หรือยังว่าชุดฉันอะมันเลิศมาก เออ
โอ้โห
ใช่
อย่างนี้ ใครจะสู้ได้วะเนี่ย
ได้เลยแก
ป่าเล่นอะไรของมันวะเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าวันเสาร์เนี่ยฉันต้องเลิศที่สุด
โอ้ มาดี
เออ อยู่แล้วว่าแก
เฮ้ย
ได้เลยแกเดี๋ยววันเสาร์นะแกแต่งให้เต็มเลยนะ
ตายเลย
จริงแก
นี่บิว มาคุยโทรศัพท์อะไรตรงนี้เนี่ยพี่เล่นเกมอยู่ในตายเลยเนี่ย
แป๊บนะแก พี่นั่นแหละทำไมไม่ไปเล่นที่อื่นเสียงดังโหนวกหูน่ารำคาญ
พี่ พี่มานั่งนี่ก่อนนะ โอ้
แก งั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันโทรกลับ อืม พีทลูกพีท พีทลูก พีทอยู่ไหนอะลูก พีท คานไปเล่นไหนของเขาหน้า พีท พี่ตั้ม แย่แล้วพี่
อะไรบิวพี่เล่นเกมอยู่เนี่ย
ลูกลูกหายอะพี่ฉันขึ้นข้างบนไปเอาของให้เพื่อนดูแค่แป๊บเดียวอะ กลับลงมาข้างล่างลูกก็ไม่อยู่แล้วอะ
บิว เดี๋ยวบิวไปหาข้างบนนะเดี๋ยวพี่หาข้างล่างเอง
พีท พีทอยู่ไหนอะลูก น้องพีทน้องพีทอยู่ไหนอะลูกน้องพีท น้องพีท
พีทลูก เจอไหมบิว
ไม่เจอพี่ พี่ตั้ม ถ้าเราหาลูกไม่เจอ เราจะทำยังไงดีอะพี่ พีทพีทอยู่ไหนอะลูก
พี่แอน พี่ว่าลองหาพี่แอนไหมเผื่อพี่แอนพาลูกพีชไปเล่นที่บ้านอ่ะ
ใช่ ไป
โอ้ยมาแล้วจ้า เอาเข้ามาก่อน นึกว่าใครตั้มกับบิวนี่เอง แล้วเป็นไงมาไงอ่ะแล้วทำไมหน้าตาตื่นแบบนี้มีอะไรหรอ
พี่แอนคะพี่แอนได้พาลูกพีทมาเล่นที่นี่ไหมคะ
ไม่นะ วันนี้พี่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะทำไมหรอ เกิดอะไรขึ้นหรอ
ก็ก็เจ้าพีชดิพี่หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะ ลูกพีชหายหรอ แล้วหายไปได้ยังไงอ่ะแกสองคนหาดีหรือยัง
โอ้ยพี่ถ้าพวกฉันรู้ว่าลูกหายไปไหนฉันคงไม่มาที่นี่หรอก นี่ก็ หาทั่วบ้านแล้วอะพี่ สรุปพี่ไม่ได้พาพีทมาเล่นที่นี่ใช่ไหมอะ
อืม
ตั้มคะ เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ ฉันเป็นห่วงลูกอ่ะ
หรือว่าลูกพีชนะคะจะคลานออกมาหน้าบ้านแล้วคนก็เลยอุ้มไปเดินเล่นแถวซอยหรือเปล่าคะ
งั้นเดี๋ยวผมว่าเนี่ยไปลองหาดูในซอยก่อนดีไหมครับ
ก็ดีค่ะเดี๋ยวฉันช่วยหานะคะฉันก็เป็นห่วงลูกพีชเหมือนกัน
ขอบคุณมากนะคะพี่แอน ฉันฝากด้วยนะพี่
จ้ะพี่ว่าเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปหาลูกพีชเลยดีกว่านะ
ครับงั้นเดี๋ยวแยกย้ายเลยดีกว่าครับ
ลูกพีชอยู่ไหมคะเห็นลูกพีชไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ลูกพีช
ลูกพีช ลูกพีชอยู่ไหนอะลูก ลูกพีช
ลูกพีชลูก
ลูกพีช
พี่คะเห็นลูกพีชไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ลูกพีชอยู่ไหนเนี่ย
ลูกพีช
เฮ้ย ลูกพีช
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 ลูกพีชอยู่ไหนอะลูก
มีไหมบิว
ไม่เจอเลยอะ
ลูกพีช
ลูกพีช พี่ตั้ม ทำไงดีอะพี่ ฉันหาลูกไม่เจออะ พี่แอน พี่แอนเจอพีทไหมคะ
พี่ก็เดินหาทุกซอกทุกซอยแล้วอ่ะไม่เจอเหมือนกันอ่ะ
พี่ เราจะทำยังไงกันดีอะ
ไม่รู้แล้วบิว นี่ถ้าลูกหายขึ้นมาจริงๆนะก็เป็นความผิดบิวนั่นแหละมัวแต่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนเนี่ย
พี่มาโทษฉันแบบนี้ได้ยังไงอะพี่เองก็เล่นเกมเหมือนกันอะ
บิวจะมาโทษพี่แบบนี้ไม่ได้นะบิวเป็นแม่บิวก็ต้องดูลูกดิไม่ได้เรื่องเลย
แล้วพี่เป็นพ่อภาษาอะไรไม่ได้เรื่องเหมือนกันนั่นแหละ
เออพี่ว่าเราสองคนใจเย็นๆก่อนดีกว่าไหม
พี่จะให้บิวใจเย็นได้ยังไงอะป่านนี้ลูกจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ พีทแม่ขอโทษ หรือว่า พีทจะโดนแก๊งลักเด็กลักพาตัวไปแล้วอะ
ใช่บิวต้องใช่แน่ๆเลยอะ เดี๋ยวพี่รีบโทรหาตำรวจก่อนดีกว่า
เป็นอะไร ทำไมหน้าเครียดกันแบบนั้น
แม่ครับ ตั้มขอโทษนะ เจ้าพีทหายไปไหนก็ไม่รู้แม่
นี่แกพูดจริงเหรอ พวกแกดูแลลูกกันยังไง ปล่อยให้ลูกหายไปได้ มีกันอยู่สองคน แทนที่จะช่วยกันดูแลลูก เนี่ยมัวแต่เล่นโทรศัพท์กันอยู่สิ เป็นพ่อเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย และอีกอย่างหนึ่ง เจ้าพีทมันก็ยังเด็ก และปล่อยให้มันคลาดสายตาไปได้ยังไง และถ้าเกิดเจ้าพีทมันเป็นอะไรขึ้นมา แล้วจะทำยังไง คิดสิคิด
พวกเราผิดไปแล้วค่ะแม่ พวกเราขอโทษนะคะ นี่เราก็กำลังไปแจ้งความตามหาลูกค่ะแม่
ใช่ครับ นี่ ไม่รู้ป่านนี้เจ้าพีชจะเป็นยังไงบ้างครับแม่ พ่อขอโทษนะลูก
พีท ตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตั้ม บิว ลูกแกไม่ได้หาย และไม่ได้ถูกแก๊งลักเด็กจับตัวไปหรอก
แม่หมายความว่าไงครับ
ร้อนจัง หืม น้ำก็ไม่เย็น ไปเอาน้ำเย็นๆกินดีกว่า ว้าย โอ้ยตายแล้ว ใครเอาหลานฉันมาไว้ในตู้เย็นเนี่ย หลานฉัน โห ต้องเป็นเจ้าตั้มกับเจ้าบิวแน่ๆเลย หืม โอ้ ไม่เป็นไรแล้วนะลูก ฝันเอ้ย ฝันมาย่าอยู่นี่แล้วลูก เดี๋ยวย่าจะจัดการพ่อกับแม่เจ้าให้ หืม เออ โอ้ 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 ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงดี
อ้าว เข้ามาก่อนจ้า ป้าดา มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แล้วอุ้มลูกพีชไปไหนคะเนี่ย
ไม่ได้พาไปไหนหรอกจ้ะหนูแอน พอดีป้าน่ะจะเอาเจ้าพีทน่ะมาฝากหนูแอนไว้สักแป๊บหนึ่งอะจ้ะ แต่ถ้าเจ้าตั้มกับเจ้าบิวมันมาถามอะก็ให้บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นนะ
เออ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะจ๊ะป้า หมายความว่าไงคะ ฉันไม่เข้าใจ
ก็เจ้าตั้มกับเจ้าบิวอะสิ มันติดโทรศัพท์ไม่สนใจอะไรเลย และเนี่ยมันก็ลืมเจ้าพีทน่ะเอาไว้ในตู้เย็น นี่ดีนะ ป้ากลับมาทัน ถ้าป้ากลับมาไม่ทันก็ไม่รู้เจ้าพีทน่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง ป้าก็เลยจะสั่งสอนมันน่ะ
โห ตายจริง ไม่นึกเลยนะคะว่าตั้มกับบิวเนี่ยจะเป็นได้ขนาดนี้ ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนจะช่วยดูลูกพีชให้นะคะ อืม
ขอบใจหนูแอนมากนะจ๊ะ
จ้ะ
หนูแอนช่วยไปพาเจ้าพีทมาให้ป้าหน่อยนะ
จ้ะป้า
ลูกแม่ พีท แม่ขอโทษนะลูก
พ่อก็ขอโทษนะลูก ที่มัวแต่เล่นเกมจนละเลยลูกอะ ตั้มต้องขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ตั้มก็ต้องขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับ นี่ถ้าแม่กลับมาจากตลาดไม่ทันเนี่ย ป่านนี้ไม่รู้ว่าเจ้าพีชจะเป็นยังไง ตอนนี้อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้นะครับ
นั่นสิคะแม่ บิวต้อง ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ เรื่องทั้งหมด บิวยอมรับผิดเองค่ะ
พวกแกคิดได้มันก็ดีแล้ว และคราวหน้าน่ะอย่ามัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ล่ะโทรศัพท์น่ะมันไม่มีชีวิต ถ้าหายอ่ะก็หาซื้อใหม่ แต่ลูกแกน่ะมันมีชีวิตและถ้าหายไปอ่ะจะไปหาซื้อที่ไหนได้
ป้าจ๊ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยงั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะหนูแอน
จ้ะป้าจ้ะ พี่ไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ น้องพี
ลูกพีชลูกพีชดู
พีนี่น้องพีชครับ
ลูกพีชดูกระต่าย
นี่
ตายตาย
โอ้ย
ยีราฟไหม
นี่
ยีราฟไหม
นี่
รู้จักไหมยีราฟ หุย
หุ
หุย
ย ชอบไหมครับ
นี่ดีกว่าลูกพีชนี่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 
เอาไหนครับ
เอาไหนอันนี้ไหม อันนี้
อ๋อ
นี่
ว้าย ชึบ
ปึ๊บมาเร็วมาหาพ่อเร็วปึ๊บชุบอ่า ฟู
โหลว่าไงเบ อ๋อไม่ว่างว่ะ เล่นกับลูกอยู่ โอเค โทษทีนะเว้ย เออเออเออ
วาย
อุ๊ย
วาย
อุ๊ย
วาย
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
โชคดีนะคะป้าดาที่ตั้มกับบิวอ่ะคิดได้ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่เห็นภาพแบบนี้หรอกค่ะ
นั่นน่ะสิหนูแอน
<laughs>